เฮ็ดจั่งใดจั่งได้มาเฮ็ดงานเกาหลี EP 2 ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้เด้อไทเจ้า ด้วยความคิดว่าอยากมาเฮ็ดงานเกาหลีก็เลยโทรหาญาติที่อยู่เกาหลีมาประมาณ 5-6 ปีเนาะ โทรหาอ้ายว่า อยากมาเฮ็ดงานเกาหลี อยากมาเฮ็ดนำ ไปนำได้บ่ แล้วอ้ายเพิ่นน่ะก็เป็นอ้ายที่เลี้ยงข้อยมาตั้งแต่ยังน้อย เห็นข้อยมาตั้งแต่เกิดน่ะ เพิ่นก็เว้าว่า มึงสิเฮ็ดได้ติ มันหนักแท้เด้ ข้อยก็ว่ามันสิหนักส่ำใดเดี๋ยวนี้ ก็คิดเนาะว่ามันสิหนักส่ำใด อ้ายก็เลยบอกว่า เคยเห็นคนพม่า คนประเทศอื่นที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาบ่ เคยเห็นบ่ ซึ่งตอนนั้นน่ะ ข้อยน่ะบ่มีประสบการณ์ในการเฮ็ดงานโรงงาน เคยเฮ็ดงานโรงงานแค่ครั้งเดียว ก็คือตอนนั้นเฮ็ดงานโรงงานจิวเวลรี่ แต่ข้อยบ่ได้ไปแบบว่าไปเฮ็ดไปอยู่ในเครื่องนำเขาน่ะ เป็นแค่แบบว่านั่งคีย์ข้อมูลหน้าคอมซื่อๆน่ะไทเจ้า แต่ว่าที่ข้อยเคยเห็นก็คือจากประสบการณ์จริงก็คือไปซอยเอื้อยเพิ่นขายข้าวสารอยู่ตลาด แล้วเห็นแต่คนต่างชาติที่เฮ็ดงานอยู่บ้านเฮา ก็คือเห็นเขาขายของในตลาด เห็นเขาขายหมูเห็ดเป็ดไก่ยกผักจั่งซี้แหม ความคิดข้อยก็ผุดขึ้นมาเป็นรูปแบบนั้น เจ้าเข้าใจคนบ่เคยเห็นทางอื่นบ่ เฮาเคยเห็นแบบใด เฮาก็สิจินตนาการแบบนั้นน่ะไทเจ้า ก็เริ่มลังเล เพราะว่าเฮาเป็นคนบ่เคยเฮ็ดไงไทเจ้า เฮาบ่เคยเฮ็ด เฮาก็เริ่มลังเลเนาะ แล้วอ้ายเพิ่นก็บอกว่าหนักแท้เด้ ถ้าเฮาบอกว่าเมื่อย ให้คูณความเมื่อยไป คูณบวกเพิ่มเข้าไป มันเมื่อยกว่าหั้น หนักกว่าหั้น ถ้าเฮาเกิดมาแล้วเฮาเคยเมื่อยส่ำใด เฮาก็สิเมื่อยกว่าหั้น ถ้าคิดว่าเฮ็ดได้ก็มา อ้ายเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ ตอนนั้นก็อึ้งๆ ตอนนั้นก็อึ้งไปกับคำที่อ้ายว่า แล้วก็มานอนคิด ยังบ่ได้ตัดสินใจปุ๊บปั๊บว่าสิไปเด้ ก็มานอนคิดซะก่อน สิ่งที่คิดตอนนั้นก็คือ ถ้าไปแล้วอยู่บ่ได้เฮ็ดจั่งใด แล้วถ้าเฮาไปแล้วเฮาสิเอาเงินไสไป เพราะว่าทุกอย่างมันคือการลงทุน เฮาบ่ได้มีเงินทุน เงินฮอน เงินแบบเงินเก็บติดกระเป๋าที่แบบว่าเฮาอยากไปปุ๊บ กดเงินเบิกออกมาแล้วก็ไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปจั่งซี้ บ่แม่น เฮาบ่ได้มีเงินแบบนั้น มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาคิดหลายอย่าง แล้วที่คิดหนักๆที่สุด คิดก่อนเงินเลยก็คือว่า เขาคือว่าหนักวะ สิเฮ็ดได้บ่ ในความคิด คือถ้าแม่นไผเคยเฮ็ดงาน เคยทำนาทำสวนมาก่อนก็สิคิดว่า เฮาเคยเฮ็ดนาอยู่บ้านเฮามาก่อน เฮาก็ต้องไปเฮ็ดสวนอยู่บ้านเขาได้คือกันในความคิด เพราะว่าตอนนั้นน่ะบ่ได้อยากไปเฮ็ด บ่ได้อยากมาเกาหลี บ่ได้อยากมาเฮ็ดงานโรงงานเด้ไทเจ้า ข้อยอยากไปเฮ็ดงานสวน ข้อยย้านมาเฮ็ดงานโรงงานแล้วเขาเว้านำข้อยแล้วข้อยเว้านำเขาบ่เป็น ในความคิดข้อยน่ะ ข้อยย้านข้อยสื่อสารงานบ่ได้ โอ้ นอนคิดอยู่แบบหลายมื้ออะไทเจ้า แบบคิดแบบว่าหลายอย่างอะ มันหนักอีหลีหรืออ้ายขี้ตั๋ว ข้อยคิดแบบนี้เลยเด้ มันหนักอีหลีหรือว่าอ้ายเพิ่นขี้ตั๋ว เพิ่นบ่อยากให้ไปบ่ หรือว่าเพิ่นย้านเฮา